ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ก็สาวกของพระโคดมผู้เจริญ เมื่อพระโคดมได้กล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ทุกๆองค์ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง หรือว่าบางองค์ไม่ได้บรรลุ พราหมณ์คณกะโมคคัลลานะทูลถาม พราหมณ์ สาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกที่ได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง บางพวกไม่ได้บรรลุ พระโคดมผู้เจริญ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ หนทางเป็นที่ยังสัตว์ให้ถึงนิพพานก็ยังตั้งอยู่ พระโคดมผู้ชักชวน เพื่อการดำเนินไปก็ยังตั้งอยู่ ทำไมน้อยพวกที่บรรลุ และบางพวกไม่บรรลุ พราหมณ์ เราจักย้อนถามท่านในเรื่องนี้ ท่านจงตอบตามควร ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในหนทางไปสู่เมืองราชคฤห์มิใช่หรือ มีบุรุษจะไปในเมืองราชคฤห์เข้ามาหาและกล่าวกับท่านว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าปรารถนาจะไปเมืองราชคฤห์ ขอท่านจงบอกทางไปเมืองราชคฤห์แก่ข้าพเจ้าเถิด ท่านก็จะกล่าวกับบุรุษนั้นว่า มาสิท่าน ทางนี้ไปเมืองราชคฤห์ ไปได้ครู่หนึ่งจักพบบ้านชื่อโน้น แล้วจักเห็นนิคมชื่อโน้น จักเห็นสวนและป่าอันน่ารื่นรม จักเห็นภูมิภาคอันน่ารื่นรม สะโบกขรณีอันน่ารื่นรมของเมืองราชคฤห์ดังนี้ บุรุษนั้นอันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้ให้อย่างนี้ก็ยังถือเอาทางผิด กลับหลังตรงข้ามไป ส่วนบุรุษอีกคนหนึ่ง อันท่านพร่ำบอกพร่ำชี้อย่างเดียวกัน ไปถึงเมืองราชคฤห์ได้โดยสวัสดี พราหมณ์ อะไรเล่าเป็นเหตุ อะไรเล่าเป็นปัจจัย ที่เมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ หนทางสำหรับไปเมืองราชคฤห์ก็ยังตั้งอยู่ ท่านผู้ชี้ทางก็ยังตั้งอยู่ แต่ทำไมบุรุษผู้หนึ่งกลับหลังไปผิดทาง ส่วนบุรุษผู้หนึ่งไปถึงเมืองราชคฤห์โดยสวัสดี พระโคดมผู้เจริญ ในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจักทำได้อย่างไรเล่า เพราะข้าพเจ้าเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น พราหมณ์ ฉันใดก็ฉันนั้น ที่พระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ ทางเป็นเครื่องถึงพระนิพพานก็ยังตั้งอยู่ เราชักชวนก็ยังตั้งอยู่ แต่สาวกของเราแม้เรากล่าวสอนพร่ำสอนอยู่อย่างนี้ น้อยพวกได้บรรลุนิพพาน อันเป็นผลสำเร็จถึงที่สุดอย่างยิ่ง ของพวกไม่ได้บรรลุ พราหมณ์ ในเรื่องนี้เราจักทำอย่างไรได้เล่า เพราะเราเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น